สิ่งที่ทำให้เราเนี่ยไม่สำเร็จเลยคือได้ใช้คำว่าเป็นยาพิษเลยนะมีข้ออ้างค่ะ ข้ออ้างคือยาพิษที่ทำให้เราล้มเหลวพลังใจเชิงบวกอ่ะมันเป็นเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนเราไปสู่ความสำเร็จ เปลี่ยนพลังใจเป็นพลังเงินใน10วันแล้ววันนี้เป็น Day 1หมายความว่าไงอยากให้พวกเราทำเหมือนคล้ายๆให้พวกเราเข้าใจเนาะวันเนี้ยวันแรกนะที่ได้อยากจะทำบทเรียนทำเนื้อหาออกมาทั้งหมด10วันให้กับพวกเราได้เรียนเหมือนเป็นซีรีส์นะเหมือนพวกซีรีส์จูนจิตนะซีรีส์สั่งจิตอะไรพวกนั้นน่ะซึ่งทำให้เราเนี่ยเข้าใจว่าอ๋อการที่ฉันจะเปลี่ยนพลังใจเป็นพลังเงินได้เนี่ยฉันต้องรู้อะไรบ้างเครื่องมือมีอะไรบ้างฉันต้องคิดยังไงฉันต้องทำแบบไหนเหมือนเป็นสัมมนา1สัมมนาเหมือนเป็นคอร์ส1คอร์สแล้วเราจะเรียนกันทุกวันศุกร์แบบเนี้ย10วัน10ศุกร์ Day 1เราจะพูดกฎแรงดึงดูดกฎแรงดึงดูดเนี่ยมันจะเป็นประมาณว่าถ้าเป็นคนใช่ไหมคนเหมือนกันดึงดูดกันแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของพลังงานความรู้สึกแบบไหนเรากำลังรู้สึกแบบไหนเราก็จะดึงดูดความรู้สึกเหมือนกันคล้ายๆกันเข้ามาแล้วนิสัยยังไงเห็นไหมคะว่าทำไมเราถึงแบบอยู่กับเพื่อนอยู่กับสังคมอยู่กับแบบจุดที่เราอยู่อะทำไมเราถึงคุยกับใครบางคนได้ดีได้สนิทใจเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าคนเหมือนกันดึงดูดกันนิสัยคล้ายกันก็ดึงดูดกันชอบเหมือนกันก็ดึงดูดคนที่ชอบเหมือนกันถ้าไม่สำเร็จก็ดึงดูดไม่สำเร็จแล้วถ้าเกิดว่าสำเร็จก็ดึงดูดสำเร็จค่ะรู้สึกดีมีความสุขเราก็มักจะมองเห็นแต่เรื่องราวดีๆมีความสุขแล้ววันนี้ทำไมชีวิตเรายังเหมือนเดิมหรือบางคนอาจจะบอกว่ามันแย่กว่าเดิมอ่ะแย่เนี่ยจะสิ้นปีแล้วยังไม่ได้ดีกว่าตอนต้นปีเลยตอนต้นปียังดีกว่าอีกมีแต่คนบ้านั่นแหละที่หวังผลลัพธ์ใหม่แต่ว่าการกระทำยังทำเหมือนเดิมอะจริงไหมพลังที่เราพูดถึงว่าเรามีพลังอยู่ในตัวมันก็คือพลังของจิตใจจิตใจที่ว่านั้นก็คือจิตใต้สำนึกนั่นแหละวันนี้คือจุดเริ่มต้น Day 1นะอยากให้พวกเราเข้าใจว่าในตัวของเราทุกคนมีพลังอยู่แล้วพลังเนี่ยไอ้จุดที่มันจะปะทุแบบพลังงานอะไรขึ้นมาเนี่ยมันมาจากไหนเรารู้แล้วว่ามันมาจากจิตใต้สำนึกอะแล้วทำยังไงจิตใต้สำนึกมันถึงจะมีพลังขึ้นมานะซึ่งถ้าหากว่าเรามีมันก็สามารถที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณได้นะคะซึ่งอันนี้จะเขียนไว้ให้พวกเราเห็นไหมถ้าเกิดว่าเราเข้าใจที่มาแบบของพลังของจิตใจของเรานะคะมันก็สามารถที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณได้ทุกคนเชื่อหรือไม่คะว่าที่มันดีหรือไม่ดีเนี่ยล้วนเริ่มต้นจากความคิดซึ่งก่อนหน้านี้ไม่ได้มีความเข้าใจนะต้องตอบว่าไม่ได้มีความเข้าใจแต่พอได้เข้าใจปุ๊บได้เชื่อแบบเชื่อแบบ 100% เลยค่ะพอเรารู้แล้วว่าเฮ้ยจริงด้วยอ่ะมันเริ่มต้นจากความคิดจริงๆไอตัวความคิดนี่แหละค่ะที่จะทำให้เราอ่ะมีพลังใจที่ดีหรือมีพลังใจที่ไม่ดีทุกอย่างเริ่มต้นจากความคิดทุกคนลองคิดดูว่าสมมติว่าเรามีเป้าหมายนะเป้าหมายคือได้เที่ยวรอบโลก คุณต้องการเที่ยวรอบโลกคุณอยากใช้ชีวิตแบบท่องเที่ยวรอบโลกค่ะคุณเชื่อไหมว่าคุณทำได้คุณบอกเชื่อดิฉันมีความเชื่อว่าฉันสามารถเที่ยวรอบโลกได้ถ้าหากว่าคุณมีความเชื่อว่าคุณสามารถเที่ยวรอบโลกได้เนี่ยก็คือหมายความว่าความคิดอ่ะมันก็ support ความเชื่อให้คุณอ่ะเชื่อว่าคุณทำได้แต่ถ้าหากว่าเป็นความคิดที่ ไม่มีพลังอะแต่ถ้าหากว่าคุณลังเลสงสัยล่ะแล้วก็ตั้งคำถามว่าถ้ามันเป็นไปได้อะฉันก็อยากจะมีชีวิตแบบนั้นนั่นแหละถ้ามันทำได้อะฉันก็อยากจะเป็นคนที่เที่ยวรอบโลกนั่นแหละแต่ฉันจะทำมันได้หรอฉันจะมีเวลาไหมฉันน่าจะไม่มีเวลาหรอกถ้าฉันไปเที่ยวรอบโลกแล้วฉันจะเอาเวลาไหนไปทำงานถ้าฉันไปเที่ยวรอบโลกแบบนั้นฉันจะเอาเวลาที่ไหนมาหาเงินเรากำลังมีข้ออ้างต่อเป้าหมายของเราไหม เรากำลังมีข้ออ้างต่อความสำเร็จที่เราต้องการไหมแล้วถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเชื่อฉันทำได้ ฉันทำได้แน่นอน มันมีพลังทันทีเห็นไหมเฮ้ยฉันเป็นคนที่สามารถเที่ยวรอบโลกได้นะฉันเป็นคนที่ได้ใช้ชีวิตรอบโลกอ่ะฉันได้ไปเที่ยวทุกที่ที่ฉันอยากจะเที่ยวอยากจะไปอ่ะฉันมีเวลาที่ฉันสามารถเที่ยวได้เป็นไงพอพูดแบบนี้มีพลังไหมมีพลังความรู้สึกต่างๆที่มันไม่ได้ให้พลังใจอ่ะพอมันมาเรื่อยๆมันมาเรื่อยๆเป็นไงคะมันก็จะลบ ลบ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 มากขึ้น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 ไอความคิดบวกมันเกิดทันไหมเกิดไม่ทันค่ะอะไรมากกว่ากันสิ่งนั้นแน่นอนค่ะปรากฏในชีวิตเราความคิดที่ไม่เอื้อต่อพลังใจที่ทำให้เราไปต่อหรือว่าเป็นพลังใจด้านบวกได้มันก็จะทำให้เรามีผลลัพธ์ลบค่ะแต่ถ้าหากว่าเรามีความเชื่อแล้วก็มีความคิดที่ support สนับสนุนเฮ้ยทำได้เฮ้ยตรงเนี้ยเรียนรู้ได้นะเจอเหตุการณ์นี้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเฮ้ยเรียนรู้ได้เฮ้ยไม่เป็นไรเรียนรู้ได้พัฒนาได้เฮ้ยการที่มันแพ้แบบเนี้ยนะมันทำให้เรารู้ว่าเราต้องแก้ไขตรงนี้นะเฮ้ยการที่มันผิดพลาดแบบเนี้ยมันทำให้เรารู้ว่าเราต้องพัฒนาอะไรนะอันนี้เห็นไหมเขาเรียกว่าเป็นคนที่แบบ มีความคิดด้านบวก support พลังใจให้เรารู้ว่าเฮ้ยไปต่อได้ถ้าเราปักหมุดเอาไว้ชัดเจนอะมันจะไปถึงสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยไม่สำเร็จเลยคือได้ใช้คำว่าเป็นยาพิษเลยนะมีข้ออ้างค่ะ ข้ออ้างคือยาพิษที่ทำให้เราล้มเหลวข้ออ้างสารพัดอะค่ะที่มันทำให้เราอ้างแล้วก็ไม่ต้องทำบางอย่างทั้งที่เรารู้ว่าถ้าได้ทำสิ่งนี้มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จมันจะทำให้เราเข้าใกล้ความสำเร็จแต่เราอ้างนู่นอ้างนี่อ้างนั้นอ้างสารพัดเลยอุ้ยไม่มีเวลามานั่งทำหรอกเรื่องนี้พี่ต้องทำงานพี่เลิกงานดึกพอข้ออ้างเยอะมากมันไม่ได้ส่งเสริมให้พลังใจของเราแบบโหมันฟูแล้วก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนเป้าหมายอะข้ออ้างต่อความสำเร็จอะยิ่งมีเยอะเท่าไหร่ยิ่งล้มเหลวง่ายเท่านั้นการแยกที่ชัดเจนมากคนสำเร็จกับคนไม่สำเร็จต่างกันอย่างไรคนที่เขาไม่สำเร็จเนี่ยเขาจะมีนี่ค่ะ มีโทษมีบ่นมีอ้าง เอาง่ายๆเลยว่าสมการของคนที่ไม่สำเร็จหรือว่าไปถึงความสำเร็จช้าลงอ่ะมันจะมีไอ้พวกเนี้ยเยอะโทษบ่นอ้างนู่นนี่อะไรสารพัดเลยบ่นบ่นไปเรื่อยนะคะอ้างอ้างสารพัดจะอ้างใช่ไหมแล้วก็เลยอย่าคิดลบเพราะว่าความคิดลบนั่นแหละมันก็เลยทำให้ไปโทษได้เพราะว่ามีความคิดลบนั่นแหละมันก็เลยทำให้บ่นได้เพราะว่ามีความคิดที่มันไม่ให้พลังนั่นแหละมันก็เลยแบบอ้างนู่นนี่นั่นได้ความคิดด้านลบอะเนาะดังนั้นแล้วคนสำเร็จมีอะไรเขามีอะไรคะถ้าจะเอาง่ายที่สุดอะค่ะไม่มีสักอย่างที่มัน อยู่ในฝั่งเนี้ยค่ะ เนี่ยฝั่งคนสำเร็จมัน flow ไหมคุณดูดิฝั่งคนสำเร็จ flow ปะ มันไม่มีอะไรเลยอะมันก็เลยทำให้เรียบง่ายต่อการเดินไปหาความสำเร็จเดินไปหาเป้าหมายจริงไหมยิ่งโทษมากเท่าไหร่ยิ่งบ่นมากเท่าไหร่ก็ยิ่งช้ามากลงอีกเพราะอุปสรรคก็จะมากขึ้นเรื่อยๆมันต้องมากขึ้นอยู่แล้วเพราะมันไม่ได้ให้พลังใจไงพลังใจด้านบวกพลังใจเชิงบวกอ่ะมันคือตัวที่ขับเคลื่อนเรามันเป็นเชื้อเพลิงในการขับเคลื่อนเรา ไปสู่ความสำเร็จ Day 1นะที่อยากจะให้เราอะค่ะมีความเข้าใจในเรื่องของพลังใจดังนั้นถ้าหากว่าเรายังเป็นคนที่โทษบ่นอ้างอยู่เราต้องปรับตัวเองค่ะเริ่มต้นจากความคิดถ้าปากแม่งกำลังอยากจะโทษใครนะความคิดมันมาแล้วคือให้มันหยุดที่ความคิดนั่นแหละอย่าให้มันมาหยุดที่ปากเรากำลังจะบ่นนะให้มันหยุดที่ความคิดนั่นแหละอย่าให้มันหยุดที่ปากหรือออกไปจากปากเราทุกวันศุกร์เดี๋ยวศุกร์หน้าเรามาเจอกันกับ Day 2 นะคะ Day 2 เนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาที่สำคัญอีกเช่นเดียวกันนะคะให้มาติดตามชม Day 2 ได้เลยนะคะแล้วก็เมื่อเราเรียนครบทั้ง10วันเนี้ยนะคะ10 Day เนี้ยสิ่งที่จะได้คืออะไรคะเราจะได้เครื่องมือค่ะในการเปลี่ยนพลังใจเป็นพลังเงินแล้วขับเคลื่อนเราไปถึงเป้าหมายในปีหน้าอย่างยอดเยี่ยมอย่างยั่งยืนแล้วก็มั่นคงด้วยนะคะพบกันใน Day 2 ศุกร์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
บรรยากาศแห่งความมั่งคั่ง และพลังแห่งความสำเร็จรอคุณอยู่ที่นี่ Gala Dinner 2024 Infinite Wealth ค่ำคืนแห่งแรงบันดาลใจ โอกาส และพลังงานที่เต็มเปี่ยม ยกระดับให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จอีกขั้น Exclusive Talk Show อะไรคือกุญแจสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน โดยขุนเขาสินทุเสน ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา และการพัฒนาชีวิตที่พร้อมจะเผยเคล็ดลับสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนในทุกมิติ ค่ำคืนนี้คือโอกาสที่คุณจะได้เปิดประตูสู่ความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัดใน Gala Dinner 2024 Infinite Wealth